หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่10เสือกึ่งพุทธกาลตอนถิ่นมนุษย์ต่างยุค ร่างอันยับเยินของซิเนนโทรปุสนอนแน่นิ่งอยู่กลางลาน แขนและขาคู่นั้นอาจจะยังเคลื่อนไหวได้นิดๆเหมือนหยาดสุดท้ายของชีวิตถูกยื้อแย่งอยู่ระหว่างความเป็นและความตายในตาอันลึกหลีปิดสนิทริมฝีปากอันกว้างก็คงเผยออยู่เช่นนั้นครั้นแล้วภายในไม่ถึงอึดใจต่อมาทั้งขาและแขนก็หยุดเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันตาเกิ้ลยังพึมพำต่อไปเท่านั้นเองนายตาเกิ้ลยังเจ็บใจตัวเองไม่หายก็แต่ว่าควรจะรู้ว่าตลอดเวลาไอ้วายร้ายอยู่ในกระท่อมนั้นข้าพเจ้ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยและอ่อนใจขณะที่เอ่ยขึ้นว่าเป็นการสุดวิสัยเหมือนกันตาเกิ้ลที่ใครจะรู้ว่ามันเข้ามาแต่เมื่อไหร่มันอาจจะสุดวิสัยสำหรับคนอื่นๆแต่ตาเกิ้ลควรจะรู้เสียทีที่อยู่ป่ามานานเป็นพรานมาตลอดชีวิตพูดเกือบไม่ทันขาดคำก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งลงมาตามเนินเขาข้างหลังเรา ข้าพเจ้าหันไปดูก็พอดีร้อยเอกเรืองท่านชายและสีดาถึงตัวเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะคุณศักดิ์สีดาละล่ำละลักด้วยเสียงกระหืดกระหอบดูนั่นสีดาข้าพเจ้ายกมือชี้ไปที่ซีแนนโทรปุสซึ่งกลิ้งเหมือนก้อนเนื้ออยู่กลางลานเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังอย่างย่อๆแล้วก็กล่าวต่อไป ตะเกิ้ลเฉลียวใจตั้งแต่รู้ว่าเขาไม่ปิดประตูกระท่อมหินนั่นแล้วว่าเสือตัวนั้นจะเข้า ถึงได้ลอบออกมาเฝ้าดูแต่ก็ทีหลังที่มันเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเมื่อซีเนนโทปุสออกมาก่อไฟ จึงตกเป็นเหยื่อของมันโดยไม่มีใครทันรู้ตัวตะเกิ้ลอยากจะเชื่อเหลือเกินว่าตลอดเวลาที่พวกนั้นทำพิธีส่งวิญญาณคนตายไปสวรรค์ไอ้วายร้ายนั่นคงเฝ้าดูอยู่หลังก้อนหินใกล้ๆพอเสร็จพิธีและหันหลังให้มันก็เข้าไปหาเหยื่อในกระท่อมทันทีท่านชายเหตุผลของแกเข้าทีตะนกกระจอกเพราะนั่นเป็นนิสัยและธรรมชาติของเสือเวลาอดไม่ใช่หรือคุณศักดิ์ข้าพเจ้ากระหม่อมสีดาแต่กินเหยื่ออยู่แล้วทำไมมันจะต้องทำร้ายคนใหม่ข้าพเจ้าอาจจะตกใจ และก็หวงแหนนั่นเป็นนิสัยของเสืออีกเหมือนกันผมไม่ค่อยติดใจในข้อนั้นเท่าไหร่ว่าทำไมซิแนนโทรปุสนี่จะต้องออกมาก่อไฟอีกในเวลาดึกๆดื่นๆท่านชายเขาคงต้องการให้กองไฟติดอยู่ตลอดคืนเพื่อส่องทางวิญญาณตามความเชื่อของเขาแต่เราก็ไม่รู้แน่ในข้อนั้นผมเพียงแต่สันนิษฐานว่าแต่พวกนั้นไปไหนหมดไม่เห็นมีใครออกมานี่เราจะจัดการกับคนตายอย่างไรต่อไปข้าพเจ้าเองก็สงสัยในข้อนั้นเพราะนับแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างเสือร้ายกับผู้ตายยังไม่ปรากฏวี่แววจากคนอื่นๆอีกแม้เสียงคำรามของเสือร้ายเสียงร้องขับไล่จากเราและเสียงปืนจะดังกึกก้องสะท้อนกลับไปกลับมาอยู่ระหว่างหุบเขาตั้งนานกระทั่งปลุกท่านชายสีดาและร้อยเอกเรืองให้ตื่นรีบติดตามเรามาข้าพเจ้าก้าวเข้าไปที่หน้าประตูกระท่อมหินนั้นพร้อมด้วยคบเพลิงเปลือกไม้ที่ทิ้งกระจัดกระจายอยู่ข้างกองไฟแต่พอแลเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ภายในก็อยากจะรีบถอยกลับออกมาเสียโดยเร็วเพราะศพนั้นไม่ได้อยู่ในสถานที่และสภาพเดิมอีกต่อไปมันถูกเจ้าเสือร้ายดึงจากแท่นหินลงมาข้างล่าง แขนและขาถูกแทะและถึงขาดจากกันไปคนละทางเนื้อที่ท้องกับคนขาทั้งสองเกือบไม่มีเหลือติดกระดูกข้าพเจ้าได้ยินเสียงสีดาสำลักอยู่ในลำคอเสียงท่านชายพึมพำด้วยความสลดสังเวชใจครั้นแล้วเราก็ถอยกลับออกไปที่ร่างของซิแนนโทปุสซึ่งนอนตายอยู่กลางลานอีกตะเกิ้ลพึมพำว่ามันกินเสียยังกะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินอะไรไอ้วายร้ายจะกลับมาอีกนายเพื่อต่อเหยื่อที่มันทิ้งไว้สีดาถ้าเป็นจริงอย่างแกว่าตะเกิ้ลก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับฉันมันเข้ามากวนที่นี่สองครั้งถูกยิงและถูกขับไล่ไปทั้งสองหน ตามธรรมดาก็ไม่น่าจะเข้ามาอีกเป็นครั้งที่สามตะเกิ้ลเสือธรรมดาจะไม่เข้าอีกคุณนายสีดาแต่เราก็เห็นแล้วว่าเสือตัวนี้ตะกละกินเรือเหมือนซิยินกุ้ยดื้อก็เหมือนกับพลายเกเรตั้งแต่แรกพบกับมันกะนายเป็นต้นมาตะเกิ้ลพยายามเรียนนิสัยของมันจนเดี๋ยวนี้เกือบจะอ่านออกหมดเชื่อตะเกิ้ลเถอะเสือตัวนี้ยอมตายมากกว่าจะยอมอดตะเกิ้ลอยากจะว่าความหิวทำให้มันหมดความเกรงกลัวมนุษย์อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ลิงหรือลิงมนุษย์ของท่านชายชีปะขาวที่ไม่มีหนทางสู้กับมันหรือมนุษย์อย่างเราๆซึ่งมีทั้งปืนและสติปัญญาท่านชายนิ่งฟังอย่างสนใจแล้วก็พยักหน้าหันมาทางข้าพเจ้าคุณล่ะคุณศักดิ์เห็นเป็นอย่างไรตะเกิ้ลว่าเสือตัวนั้นจะเข้ากินอีกมันก็ต้องเข้ากระหม่อมงั้นอวสานของมันอยู่ที่นี่แน่เสียงรับสั่งของท่านชายเต็มไปด้วยความรู้สึกผมรับรองในข้อนั้นมันจะพบอวสานที่นี่สีดาแต่มันก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเวลาเข้ากิน ถึงงั้นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่า ซิแนนโทปุสเหล่านั้นจะว่าอย่างไรข้าพเจ้าคุณศรีดาหมายความว่าศรีดาชิงตอบว่าค่ะแล้วเขายอมให้เราใช้ศพคนตายเป็นเหยื่อล่อสัก 2-3 เพลาก็คงจะได้เรื่องแต่ถ้าเขาขัดข้อง เสียงเหมือนฟ้าร้องคลืนมาจากหลังหุบเขานั้นทำให้หล่อนชะงักอย่างกระทันหันลานที่เรายืนสั่นสะเทือนไปนิดๆทุกคนมองดูตากันท่านชายพึมพำอะไรอยู่ในลำคอแล้วเอ่ยขึ้นว่า ฉันไม่ค่อยชอบเสียงอย่างนี้เลยสีดา ก็เสียงฟ้าร้องเท่านั้นเองนี่คะหล่อนค้านท่านชายถูกของเธอแต่มันก็เหมือนกับเราอยู่ในกระป๋องหรือในท้องเรือใต้น้ำ ได้ยินเสียงฟ้าคำรามรู้สึกสะเทือน แต่มันเหมือนดังมาจากคนละโลก ซึ่งเราไม่สามารถจะกลับคืนไปสู่ได้ อ้าวนั่นอะไรล่ะ เรามองตามสายตาท่านตรงไปยังเชิงผาตรงหน้าขณะนั้นจากเงามืดของปากคูหาต่างๆปรากฏแสงไฟสว่างขึ้นแต่ก็ไม่มีร่างใดก้าวเข้ามาราวกับยังลังเล หรือกำลังรอสิ่งใดเมื่อเวลาล่วงไปชั่วครู่ใหญ่ๆทุกสิ่งทุกอย่างคงอยู่ในสภาพนั้นท่านชายยกมือขึ้นป้องปากและกู่เรียก
วู
คิดว่าเราเป็นวิญญาณคนตายเลยกลัวไม่กล้าออกมาเสียละกระมังเจ้านายตะเกิ้ลว่า
วู
ท่านชายกู่เรียกอีกไม่มีเสียงตอบแต่แสงไฟยังคงปรากฏออกมาจากปากคูหาเป็นลำดับไปตาเกิ้ลเอาปืนของแกที่ถืออยู่สะพายเสียแล้วก็ยกมือขึ้นป้องปากกูเสียจนคอโก่ง
โหดีแฮ
ทันใดที่ขาดเสียงของแกเสียงสังก็ดังขึ้นชั้นแรกก็อันเดียวและเบาๆก่อนขันแล้วก็พร้อมกันและดังขึ้นเป็นลำดับตาเกิ้ลถอนใจยาวต้องอย่างนั้นเจ้านายฟังดูค่อยคล้ายสังขยาตกันหน่อยสีดาหัวเราะชอบใจ <laughs> แกไปจำมาจากไหนตาเกิ้ลหนังที่นายพาไปดูหนหนึ่งสิคุณนายเสียดายที่อีกอย่างก็แต่ตาเกิ้ลห้อยโหนอย่างนั้นไม่ได้ลองทีเดียวคว้ากิ่งไม้อยู่แต่มันก็หักตกลงมาจุกแทบตายพร้อมด้วยเสียงสังชั้นแรกเงาต่อมาก็ร่างของพวกซิแนนโทปุสทั้งหญิงและชาย ต่างก็โผล่ออกมาจากปากคูหาทีละคนสองคนเดินอย่างเชื่องช้าเป็นแถวหน้ากระดานตรงมาที่เราจนกระทั่งอยู่ระยะประมาณ29เสียงเป่าสังก็หยุดและทุกคนนั่งลงขัดสมาธิถือคบเพลิงปักไว้กับพื้นดินอย่างเงียบๆนอกจากคนหนึ่งซึ่งลักษณะเป็นหัวหน้าก้าวออกมาขณะนั้นเองข้าพเจ้าก็จำได้ว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ติดต่อกับท่านชายเมื่อวานขณะเดียวกันท่านชายก็ก้าวออกไปและพบกันที่กึ่งทาง ทั้งสองฝ่ายยืนเผชิญหน้ากันอยู่กลางลาน ซึ่งสว่างไสวไปด้วยแสงคบไฟและแสงประหลาดที่ปรากฏอยู่ในหุบเขานั้นทั้งกลางวันและกลางคืนฝ่ายหนึ่งสูงใหญ่ไหล่กว้างแขนยาว หน้าตาเนื้อตัว ปกคลุมไปด้วยขนตัวแทนของมนุษย์แห่งโลกดึกดำบรรพ์กึ่งคนกึ่งลิงซึ่งไม่มีใครคิดว่าจะยังเหลืออยู่ในโลกนี้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นตัวแทนของมนุษย์ยุคปัจจุบัน ถึงจะล่ำสูงใหญ่ผิดปกติธรรมดาเมื่อพิจารณาถึงขนาดคนสามัญก็ดูเหมือนเด็กทารกเมื่อยืนอยู่ต่อหน้าซิเนนโทรปุสคนนั้นชั่วขณะหนึ่งข้าพเจ้ารู้สึกใจสั่นเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกของมนุษย์เจ้าของถิ่นและกิริยาอันเต็มไปด้วยความเป็นปฏิปักษ์ของบรรดาพวกที่นั่งอยู่เบื้องหลัง หัวหน้าซิเนนโทปุสคนนั้นมิได้นั่งลงอย่างที่เราคาดคะเนกัน ตรงกันข้ามเขายกขวานหินที่ถืออยู่ในมือชี้ไปที่กระท่อมสุสานชี้ไปที่ร่างอันปราศจากวิญญาณของพรรคพวกของเขาชี้มาที่เราแล้วก็ชี้กวาดไปรอบๆบริเวณ ต่อมาก็ยกเท้าเต้นหมุนตัวกลับไปกลับมาบรรดาหญิงและชายที่นั่งขัดสมาธิอยู่ก็ยกมือตบพื้นดินเต็มแรงและพร้อมกันเป็นจังหวะข้าพเจ้าเห็นท่านชายสั่นศีรษะซึ่งแสดงว่าไม่เข้าใจท่านนั่งลงใช้นิ้วขีดเขียนที่ทรายอย่างที่ได้กระทำเมื่อวานแต่หัวหน้าซีแนนโทปุสคนนั้นคงเต้นต่อไปอย่างดุเดือดเสียงตบดินดังอยู่เป็นจังหวะจนกระทั่งอึดใจใหญ่ๆต่อมาจึงยอมนั่งลงตรงหน้าท่านชายมองดูรอยขีดเขียนที่ผืนทรายอยู่นานจึงเขียนตอบเป็นเช่นนี้อยู่พักใหญ่ๆครั้นแล้วหัวหน้าซีแนนโทปุสก็ผุดทะลึ่งลุกขึ้นคำรามเครืออยู่ในลำคอและเต้นเข้าจังหวะตบดินของบริวารต่อไปใหม่ท่านชายลุกขึ้นและเดินกลับมาหาพวกเราด้วยสีหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความกังวลถ้าจะไม่เป็นการเสียแล้วล่ะคุณศักดิ์ท่านกระซิบเขาว่าอย่างไรกระหม่อมมากมายหลายอย่างทีเดียวเบื้องต้นเขาไม่โทษไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นที่เข้ามารบกวนกินศพและกัดคนของเขาตายกลับมาโทษว่าพวกเราเป็นเหตุทำไมกลับตาลปัตรอย่างนั้นได้เจ้านายกะเหรี่ยงชราจับตาดูท่านเขม็งท่านชายเขาว่าอยู่กันมาชั่วปู่ย่าตายายไม่เคยเกิดอาเพศเหตุร้ายอย่างนี้ไม่เคยมีเสือฟันเลื่อยมารบกวนไม่เคยมีเสียงฟ้าผ่าไม่มีเสียงฟ้าร้องพอเราเข้ามาถึงเท่านั้นแหละทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันแม้แต่แผ่นดินก็เริ่มไหวแสงในหุบเขาก็เริ่มสลัวลงสีดาแล้วท่านอธิบายให้เขาฟังหรือเปล่าว่าเราติดตามเสือร้ายตัวนั้นมาพยายามจะปราบมันเราจะช่วยป้องกันชีวิตพวกเขาไว้จนกว่าเสือตัวนี้จะตายเขาจะไม่อยู่ในที่ปลอดภัยเลยท่านชายถอนใจ ฉันพยายามอธิบายยิ่งกว่านั้นสีดาฉันพยายามทุกสิ่งอย่างที่จะบอกให้เขารู้ว่าเราเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรูแต่ก็ไม่สามารถจะทำให้เขาเข้าใจได้เขาเชื่อว่าความตายเป็นของธรรมดาทุกคนไม่สามารถจะเลี่ยงพ้น ถึงเสือตัวนั้นจะกัดหรือไม่กัดคนของเขาก็ต้องตายในวันหนึ่ง ข้าพเจ้า ท่านหมายความว่าเขาจะไม่พยายามทำอย่างไรต่อไปกับศพศพนี้หรือเสือตัวนั้น ท่านชายตรงกันข้ามเขาจะหาที่ฝังศพของพวกเขาใหม่ที่ปลอดภัยกว่านอกจากนั้นเขาจะพยายามติดตามฆ่าเสือตัวนั้นให้ได้ ข้าพเจ้าคุณพระช่วยนั่นเท่ากับจะพากันไปหาความตายชัดๆท่านบอกเขาในข้อนี้หรือเปล่า ท่านชายบอกแล้วผมอธิบายด้วยว่าถ้าเขายอมปล่อยให้ศพทั้งสองนั่นอยู่ในสภาพอย่างนี้ต่อไปอีกสักวันผมรับประกันว่า พวกเราจะปราบมันแทนเขาได้ผมบอกต่อไปว่าเมื่อฆ่าเสือร้ายตัวนั้นได้เราก็จะออกจากหุบเขานี้เดินทางกลับบ้าน แล้วเขาตอบว่าอย่างไร ไม่ยอมสักอย่างเดียวเขาเห็นคุณศักดิ์ยิงเสือตัวนั้นแต่มันก็ไม่ตายเขาได้ยินเสียงปืนในคืนนี้อีกแต่เสือตัวนั้นก็ไปได้เขาว่าฟ้าผ่าในหุบเขานี้หลายครั้งเต็มทีจนทำให้ปู่ย่าตายายโกรธเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงวิญญาณพิโรธคำรามสนั่น ทั้งหุบก็สั่นสะท้านไปเขาต้องการให้พวกเราออกไปให้พ้นจากหุบเขานี่ทันทีก่อนที่วิญญาณปู่ย่าตายายจะเครียดแค้นมากกว่านี้ และลงโทษพวกเขาข้าพเจ้าหันไปมองดูหน้าคนอื่นๆเห็นได้ว่าความผันแปรของเหตุการณ์ทำให้ตะลึงงันไปหมดทุกคนต่างกว่าท่านชายความสนใจของข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ที่หุบเขานี้หรือคนโบราณเหล่านั้นหากเสือร้ายที่เรากำลังติดตามล่า แต่การออกมาเสียจากหุบดังกล่าวย่อมหมายถึงความล้มเหลวของเราเกี่ยวกับการล่าเสือตัวนั้นด้วยและข้าพเจ้าก็บอกออกไปตามนั้นท่านชายนิ่งฟังพลางพยักหน้าผมเข้าใจความหมายของคุณดีคุณศักดิ์แต่เราก็ไม่มีทางเลือกอย่างอื่นใดนอกจากทำตามเขาบอกเพราะนี่เป็นถิ่นที่อยู่ของเขาซึ่งเราล่วงล้ำเข้ามา แต่ท่านไม่เห็นหรือฝ่าบาทว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเราที่จะได้เสือตัวนั้นเป็นโอกาสแรกและโอกาสดีที่สุดของท่านด้วยที่จะได้ศึกษาเผ่ามนุษย์ซิเนนโทปุสซึ่งไม่มีใครในโลกคิดหรือเคยรู้ว่ายังมีอยู่ในปัจจุบันจริงของคุณทีเดียวคุณศักดิ์จริงของคุณท่านชายพยักพเยิดพลางก็พึมพำช้าๆแต่เราจะทำอย่างไรขอโอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้ายข้าพเจ้าว่า บอกแล้วว่าไม่มีทางสำเร็จคุณดูกิริยาท่าทางของพวกนั้นก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไร ยิ่งตัวหัวหน้ายิ่งร้ายบอกไม่เป็นไร เราใช้เหตุผลไม่ได้เลยกับคนพวกนี้สิ่งเดียวที่เขาเชื่อคือประเพณีที่เป็นมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายจริงของท่านชายว่ากิริยาเต้นอย่างดูเดือดของหัวหน้าและการตบดินราวกับว่ามือไม้ไม่ใช่ของตนเองของคนพวกนั้นแสดงอย่างแจ้งชัดว่าอยู่ในอารมณ์เช่นใดอย่างเด็กในเวลาดีเราอาจพูดจาและขอร้องอะไรได้ทุกอย่างและอย่างเด็กในเวลาร้ายเหตุผลจะใช้ไม่ได้เลยจนอย่างเดียวกำลังคิดวุ่นวายอยู่นั่นเองข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงตาเกิ้ลกระซิบขึ้นข้างๆว่าลืมเสียแล้วหรือนายเวลาน้ำป่ามาอย่าพยายามกั้นไว้ทำนบมันจะพังแกหมายความว่ากระไรของแกตาเกิ้ล เราจะอยู่ที่นี่จริงๆก็ได้แต่มันก็ต้องใช้กำลังกันแล้วมันได้ประโยชน์อะไรแก่ใคร ใช้วิธีขัดห้างยิงเสือเถอะนายออกไปเสียให้พ้นจากที่นี่แล้วค่อยกลับมาใหม่ สีดาได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> แกน่ะเจ้าเล่ห์เพทุบายเหลือเกินตาเกิ้ลแต่ฉันก็เห็นด้วย ทุกคนเห็นด้วยตามคำแนะนำนั้นเมื่อท่านขัดห้างยิงเสือณที่ใดท่านต้องแซงตัดไม้ขัดห้างดังเอะอะอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งห่างออกไปจากต้นไม้ที่ท่านขัดห้างจริงเพื่อล่อความสนใจของมันซึ่งอาจจะหมอบคอยดูอยู่ณที่ใดให้เพ่งเล็งอยู่ที่นั่นครั้นแล้วพวกคนงานที่ส่งเสียงเอะอะต่างก็พากันกลับที่พักปล่อยให้พรานตัวจริงซึ่งสงบนิ่งอยู่ตลอดเวลานั่งคอยเหยื่ออยู่ที่นั่น ต่างกันแต่ว่าในกรณีของเรา และต่อหน้ามนุษย์ซีเนนโทพุทธผู้ยืนและนั่งคุมเชิงอยู่ตลอดเวลาเช่นนั้นจะหาทางให้ใครหลบหรือซุ่มอยู่ในหุบนั้นต่อไปอีกไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้เองเราจึงตัดสินใจกลับไปที่เพิงรวบรวมสัมภาระประจำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไต่ตามทางน้ำซ้อกลับขึ้นไปบนหน้าผาต่อหน้ามนุษย์เจ้าของถิ่นผู้ยืนและนั่งจับตาดูเราอยู่จนลับตาไปแต่ทันใดที่พ้นจากขอบหน้าผาและสายตาที่ผู้ยืนดูเราอยู่ข้างหลังนั่นเองตาเกิ้ลทิ้งตัวลงบนพื้นดินคลานกระดิบกระดิบกลับไประหว่างก้อนหินที่ระเกระกะอยู่บนหน้าผานั้นค่อยชะโงกหน้าขึ้นชำเลืองดูอยู่นานจึงหันมากระซิบบอกพวกเราซึ่งยืนกำบังพุ่มไม้และก้อนหินอยู่ข้างหลังว่าได้การนายได้การเชื่อง่ายอย่างน่าสงสารเหมือนเด็กๆเหมือนเสือแกหันกลับไปมองดูภาพเหตุการณ์ข้างล่างอีกพลางก็พึมพำต่อไปคราวนี้โดยไม่ทันหันหน้ามา ช่วยกันยกศพคนตายใหม่เข้าไปรวมไว้ในกระท่อมหินนั้นแล้วทุกคนกำลังออกมาไม่ปิดปากกระท่อมตามเคยแต่คราวนี้ไม่ยักก่อไฟเวลาเท่าไรแล้วนาย จะย่ำรุ่งอยู่เดี๋ยวนี้แล้วตาเกิ้ล เข้าใจละกลางวันเขาคงไม่ก่อไฟกลับเข้าไปในถ้ำกันหมดแล้วนาย ในหุบไม่มีอะไรเลยตาเกิ้ลแลเห็นทุกหนทุกแห่งแต่ไม่มีวี่แววไอ้วายร้ายนั่นมันคงจะคอยเวลากลางคืนเหมือนกันสีดากระซิบตาเกิ้ลหันกลับคลานมาจนกระทั่งถึงพวกเราแล้วลุกขึ้นยืนพลางก็ถอนใจ ไอ้เสือตัวนั้นรู้ดีเสียยิ่งกว่าตาเกิ้ลที่นี่แปลกเหลือเกินนายไม่บอกตาเกิ้ลไม่รู้หรอกว่า เมื่อไรกลางคืนหรือเมื่อไรกลางวันอีกครั้งหนึ่งเสียงฟ้าลั่นคลืนมาหน้าผาที่เรายืนกันอยู่ในเวลานั้นสถานนิดๆไปด้วยความสะเทือนท่านชายพึมพำอะไรออกมาเบาๆแล้วก็หันไปหาสีดา แปลกไหมล่ะฉันเพิ่งสังเกตเห็นเดี๋ยวนี้เองว่าวาจาของหัวหน้าซีแนนโทปุตนั่นเป็นความจริง ดูสิสีดาแสงสว่างในหุบผาข้างล่างนั่นสลัวลงไปอีกแล้วประหลาดไหมล่ะว่ามันเกิดจากเสียงฟ้านั่นหรืออาการกระเทือนกันแน่ข้าพเจ้าถามว่าแต่ท่านคิดหรือว่าฟ้าจะเพิ่งมาร้องแผ่นดินจะเพิ่งสะเทือนเมื่อตอนเรามาที่นี่เท่านั้นกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนปีมานี่มันคงจะเคยร้องมาก่อนก็ได้ ท่านชาย เราไม่มีวันรู้ได้เลยคุณศักดิ์ในข้อนั้นเราไม่มีวันจะรู้ด้วยซ้ำไปว่าที่นี่มีกาลเวลาหรือไม่ คุณก็เห็นแล้วว่ามันไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนนอกจากสมมุติเอาจากนาฬิกาของเราคุณคิดบ้างหรือเปล่าว่ามัน อาจจะไม่มีฤดูร้อนฤดูหนาวหรือฤดูฝนและนั่นอาจจะไม่ใช่ฟ้าร้องหากเป็นปรากฏการณ์อย่างอื่นของธรรมชาติข้าพเจ้า ก็อาจเป็นไปได้กระหม่อม แต่ถึงจะเป็นอะไรเสียงที่เราได้ยินก็เสียงฟ้าร้องธรรมดาดีๆนี่เองถึงอาการกระเทือนของอากาศและพื้นดินก็เหมือนกัน แต่แม้จะพูดออกไปอย่างนั้นข้าพเจ้าก็อดรู้สึกไม่ได้เมื่อสังเกตเห็นว่าแสงสีรุ้งซึ่งสว่างไสวอยู่ในหุบเขาตลอดเวลานับแต่เรามาถึงดูซีดสลัวลงไปกลายเป็นแสงทึมๆเหมือนคืนเดือนหงายและท้องฟ้าเบื้องบนขึ้นไปก็ค่อยๆเปลี่ยนจากสีดำสนิทเป็นสีเทาแก่เราดูความเปลี่ยนแปลงไปของสิ่งเหล่านี้อยู่นานด้วยความสนใจครั้นแล้วท่านชายก็เอ่ยขึ้นหาที่พักแล้วก็หาอะไรกินกันก่อนเถอะคุณศักดิ์กว่าจะถึงเวลากลางคืนยังอยู่อีกนาน ถึงงั้นเราก็ควรจะผลัดเวรกันคอยดูเพื่อจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนถึงเวลาทำพิธีส่งวิญญาณของเขา เราเลือกได้เชิงเขาข้างล่างห่างจากหน้าผาออกไปประมาณ100 เมตรเศษเพื่อมิให้ผิดสังเกตแก่มนุษย์ในหุบเขาขณะที่เราก่อไฟผิงกันหนาวและหุงต้มอาหารแล้วก็ผัดเวรกันนอนพักและเฝ้าดูเหตุการณ์ต่อไปตลอดวันไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นเพียงแต่เสียงฟ้ายังลั่นคลืนอีก 2-3 ครั้งเนินเขาก็กระเทือนอีก 2-3 หน แต่ละคราวแสงสว่างที่มีอยู่ก็ยิ่งสลัวรางลงไปจนกระทั่งเมื่อถึงเวรข้าพเจ้าในตอนเย็นวันนั้นภายในหุบเขาก็มีสภาพไม่ต่างอะไรกับเวลาโพล้เพล้หรือแรกรุ่งอรุณอากาศที่เย็นจัดก็ค่อยเริ่มอบอุ่น แม้กระนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในหุบเขาข้างล่างก็ยังสงบเงียบกระท่อมหินสุสานของศพทั้งสอง ตั้งโดดเดี่ยวอยู่ที่นั่นตามชานผาซอกหินย้อยและโขดต่างๆปราศจากวี่แววของสัตว์หรือมนุษย์ใดๆ และราวชั่วโมงต่อมาขณะที่เข็มนาฬิกาข้อมือชี้บอกเวลาทุ่มตรงและสีดามาเปลี่ยนเวรข้าพเจ้า เสียงเป่าสังก็ดังขึ้นแสงคบเพลิงสว่างออกมาจากทุกปากคูหาแล้วร่างของซิเนนโทปุสก็โผล่ออกมาเพียงแค่คราวนี้แทนที่จะก้มทุกคนเงยหน้า ชูคบขึ้นเหนือศีรษะกิริยาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นต่อสภาพภายในหุบเขาที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเสียงพึมพำดังอื้อขึ้นมาครั้นแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงร้องไห้สีดาเอื้อมมาจับแขนข้าพเจ้าไว้แน่น คุณพระช่วยใครว่ามนุษย์พวกนี้เป็นใบ้ใครว่ามนุษย์พวกนี้เศร้าโศกเสียใจไม่เป็นแต่ก็เห็นจะไม่เกี่ยวกับคนตายมากไปกว่าปรากฏการณ์ที่กำลังปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้บางทีเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นลางสังหรณ์อะไรและบางทีก็อาจจะเข้าใจว่าอวสานมาถึงสำหรับพวกเขาข้าพเจ้าบอกขณะนั้นเองท่านชายตาเกิลและร้อยเอกเรืองก็มาสมทบกับเราทุกคนมองลงไปข้างล่างแล้วท่านชายก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าอะไรคงจะผิดพลาดไปสักอย่างสำหรับมนุษย์พวกนั้นคงไม่ใช่เพราะแสงสว่างที่มืดลงไปอย่างเดียวอะไรแน่สีดา คุณพอจะคิดออกบ้างไหมคุณศักดิ์ข้าพเจ้า กระหม่อมบอกไม่ถูกแต่นอกจากแสงสว่างความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างก็เห็นจะเป็นอากาศแทนที่จะหนาวจัดอย่างก่อนๆมันอบอุ่นขึ้น ถูกทีเดียว ถูกของคุณคุณศักดิ์ ท่านชายอุทานนั่นแหละมันละที่ทำให้พวกนั้นดูทุรนทุรายนั่นกระมังที่ทำให้พวกนั้นร้องไห้ในขณะที่ภัยจากเสือร้ายตัวนั้น หรือการตายของพวกเขายังไม่ทำให้โศกเศร้าถึงเพียงนี้ สีดาเอ่ยขึ้นว่าดูแน่ค่ะท่านว่าเขากำลังทำอะไรกันเราทุกคนมองลงไปที่กระท่อมหินหลังนั้นครั้นแล้วก็ได้รับความประหลาดใจอีกครั้งเมื่อปรากฏว่าแทนที่จะทำพิธีส่งวิญญาณอย่างคืนก่อนคราวนี้ซิแนนโทปุส4คนเข้าไปในกระท่อมอุ้มศพทั้งสองออกมาผู้ที่เป็นหัวหน้าถือคบเพลิงนำหน้าบริวารอื่นๆก็เข้าขบวนเดินตามเป็นพรวนไป ท่ามกลางเสียงร่ำไห้แทนเสียงสังทั้งขบวนเดินตามกันอย่างเชื่องช้ากลับเข้าไปในคูหาหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าคูหาอื่นๆเรายืนดูอยู่จนหมดขบวนด้วยความอัศจรรย์ใจทันใดที่คนสุดท้ายลับตาไปทิ้งแต่แสงไฟไว้เบื้องหลัง พร้อมด้วยเงาเป็นทางยาว และพร้อมด้วยเสียงร่ำไห้ที่ยังอ้อยอิงอยู่ในอากาศนั่นเองท่านชายซึ่งยืนกวาดสายตาไปทั่วทั้งก้นหุบก็สะดุ้งขึ้นทั้งตัวหันมาหาข้าพเจ้าเร็วคุณศักดิ์ไอ้วายร้ายนั่นเข้ามาอยู่หลังกระท่อมตั้งแต่เมื่อไร มันกำลังตามมนุษย์พวกนั้นไปเร็วก่อนที่เราจะช่วยเขาไม่ทันท่านรับสั่งยังไม่ทันขาดคำดีเสียงฟ้าก็คำรามขึ้นอีกครั้งหน้าผาที่เรากำลังยืนอยู่สั่นสะเทือนอย่างแรงขณะนั้นเองแสงสว่างใดๆที่เหลืออยู่ในหุบเขาก็มืดสนิท ลง